ที่จะดับกรรมได้คือทำยังไง ต้องถอนความยึดมั่นออกจากสี่ธาตุนี้ พระองค์จึงบอกว่าวิธีดับกรรมที่ถูกต้องและได้ผลก็คือ ต้องมองว่ารูปกายไม่ใช่เรา เวทนาไม่ใช่เรา สัญญาไม่ใช่เรา สังขารไม่ใช่เรา ปฏิเสธว่าเอ็งกับข้าคนละตัวกันนะ โดยพระองค์จะอุปมาอย่างนี้ว่า เธอเห็นคนเนี่ยลากเอากิ่งไม้ใบไม้ไปเผาไหม สาวกบอกเห็น บอกว่าลากเอากิ่งไม้ใบไม้ไปเผาเห็นไหม บอกเห็น แล้วขณะที่เธอเห็นเนี่ยถูก เธอรู้สึกไหมว่า เธอเนี่ยเจ็บปวดเหมือนถูกลากไปกับพื้นแล้วเอาไฟเผา สาวกก็บอกไม่รู้สึก พระพุทธเจ้าก็ถามว่า อ้าว เป็นเพราะอะไรล่ะ ทำไมไม่รู้สึก สาวกก็ตอบง่ายๆว่า ก็นั่นมันกิ่งไม้ มันไม่ใช่เรา พุทธเจ้าบอกถูกต้อง เนี่ยปัญญาเกิดแล้วเห็นไหม เรากำลังเห็นกิ่งไม้ตั้งแต่มันเป็นกิ่งไม้ แล้วถูกเผา เหลือขี้เถ้า แตกสลายหมดไป เราผู้สังเกตเห็นกิ่งไม้ที่หายไปเนี่ย ตายไปกับกิ่งไม้ไหม ไม่ได้ตาย